สวัสดีครับ สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้คุณครูทิวาก็มาสอนวิชาพระพุทธศาสนา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะครับ หัวข้อที่ครูจะนำมาสรุปให้ฟังวันนี้ก็คือหลักธรรม หลักธรรมเดี๋ยวครูจะเอามาแค่สองอย่างนะครับ วันนี้สรุปง่ายๆนะครับ หนึ่งเลยก็คือเรื่องของขันธ์ห้านะครับ ขันธ์ห้าก็จะประกอบไปด้วยอยู่ห้าอย่างนะครับ อย่างแรกก็คือรูปขันธ์ คำว่ารูปเนี่ยแน่นอนนักเรียนก็ต้องคิดว่ามันสามารถจับต้องได้ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นรูปขันธ์หมายถึงส่วนที่เป็นรูปร่างของมนุษย์ นะครับ ส่วนที่เป็นรูปร่างมันจะเป็นแขน เป็นขา เป็นหัว เป็นผม เป็นอะไรที่สามารถจับต้องได้นะครับ อันที่สองก็คือเวทนาขันธ์ เวทนาก็คือส่วนที่เป็นการเสวยอารมณ์นะครับ หรือรับรู้ หรือความรู้สึก รู้สึกทุกข์ รู้สึกสุข รู้สึกเฉยๆ รู้สึกเสียใจ ตรงนี้เขาจะเรียกว่าเวทนาขันธ์ อันที่สามก็คือสัญญาขันธ์นะครับ หรือส่วนที่เป็นความจำนะครับ ความจำได้นะครับ หรือความรู้ อันที่สี่ก็คือสังขารขันธ์ สังขารขันธ์ก็คือหน่วย หน่วยรวมคือสังขารหรือส่วนที่เป็นความปรุงแต่งที่เกิดขึ้นทางจิตใจ นะครับ เช่นโดยปรุงแต่งจิตใจให้ดีหรือชั่วหรือเป็นกลาง นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือวิญญาณขันธ์ วิญญาณขันธ์ก็คือหน่วยรวมคือวิญญาณหรือส่วนที่เป็นความรู้แจ้งในอารมณ์ ที่มากระทบเช่นมีการเห็น การมองเห็น นะครับ แล้วก็การได้ยินมีสิ่งที่มากระทบหูเราเราได้ยิน นะครับ อันเนี้ยเขาจะจัดว่าเป็นวิญญาณขันธ์นะครับ เรื่องของขันธ์ห้าก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนหลักธรรม อันต่อไปนะครับ ก็จะเป็นปจิตตสมุปทานะครับ ก็จะประกอบไปด้วย สิบสอง หัวข้อย่อยนะครับ เดี๋ยวมีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ข้อที่หนึ่งก็คืออวิชชา นะครับ อวิชชาก็คือความไม่รู้แจ้ง ไม่รู้จริง นะครับ ไม่รู้ความจริง ข้อที่สองก็คือสังขารขันธ์ สังขารนะครับ ก็คือความคิดปรุงแต่ง ความจงใจ และทุกสิ่งที่จิตใจได้สะสมไว้ ข้อสามก็คือวิญญาณ วิญญาณคือการรู้ รู้ด้วยการได้ยิน ได้กลิ่น เช่นเราได้กลิ่นอาหารเดินไปตามตลาดสดเราได้กลิ่น อันนี้ก็คือจะเรียกว่าวิญญาณนะครับ เราเดินไปได้ยินเสียงคนได้ยินเสียงนก ได้ยินเสียงสัตว์ต่างๆ อันนี้ก็คือในเรื่องของ วิญญาณ สี่ก็คือนามรูปนะครับ คือนามธรรมและรูปธรรม ชีวิตทั้งกายและก็จิตใจ ห้าก็คือสลายตนะ นะครับก็คืออายตนะหรือช่องทางรับรู้ทั้งหก ไม่ว่าจะเป็นตานะครับตา หูจมูกลิ้นกายใจนะครับ แล้วก็หก ผัสสะ ผัสสะคือการรับรู้และการประจวบกันของอายตนะทั้งหก และก็เจ็ดเวทนา เวทนาคือความรู้สึก ทุกข์หรือความรู้สึกสุขหรือเรารู้สึกเฉยๆอันนี้เขาก็จะเรียกว่าเรา ความเวทนานะครับข้อแปดก็คือตัณหาตัณหาคือความทะยานอยากความอยากได้ ความอยากมีเช่นเราอยากสวยเราอยากรวยเราอยากเก่งนะครับประมาณนี้ เก้าก็คือ อุปทานนะครับอุปทานก็คือ ความยึดมั่นถือมั่นนะครับ สิบคือภพภพคือภาวะชีวิตที่เป็นอยู่ สภาพชีวิตผลของกรรมทั้งหมดของบุคคลนะครับเขาเรียกว่าภพ แล้วก็ชาติชาติก็คือการเกิดการปรากฏแห่งขันธ์ทั้งหลายที่ยึดถือเป็นตัวตน แล้วก็สุดท้ายสุดท้ายข้อสิบสองก็คือชรามรณะ ก็คือความแก่มรณะก็คือการตายความแก่ความตาย และสลายแห่งขันธ์นะครับก็จะจบด้วยชรามรณะนะครับ อ่ะก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหลักธรรมสอง สองอย่างที่ครูนำมาสรุปในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นขันธ์ห้าแล้วก็ปฏิสัจจ มุปทาอ่า ปฏิสัจจ มุปบาทนะครับ อ่ายังไงก็ขอขอบคุณนะครับแล้วก็เรียนเจอกับครูคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ